กันนี้เพิ่นว่าเขาคุยกัน
เพิ่นว่าเขาคุยกันมา
อืม
เพิ่นบ่ค่อยบอกให้ดิ
เขาคุยกันมา
ตัวใดก็ฮะ ข่อยนี่เราบอกว่าอันบอกเลขเจ๊แดงเพิ่นแน่อันปู่ว่าซั่นเพิ่นอยากได้เลขเพิ่นเป็นคนมักเลขเขาวาง
เขาเจ้าถูกทุกงวดบ่
ถูก
ป้าพาไปหานี่แม่นหยังเซียนดัง
เดี๋ยวนี้เขาซื้อ เดี๋ยวนี้เขาซื้อหลายซ้ำผู้ซื้อ
ๆบ่ งวดก่อนเขาเจ้าถูกบ่ลุงเตย
ซื้อ
ถูก
มาหลายงวดแล้ว
ถูกมาหลายงวดแล้ว
เขา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาถามหวยกับปู่วัดป่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้หวย จาก ลุงที่มานำกันเนาะค่ะเพิ่นว่าเขาถูกมาทุกงวดค่ะท่านผู้ชม ซึ่งตรงกันกับปู่อยู่เจ๊แดงคิดว่าตรงกันเลย พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็มาหาดันดนหามาให้ท่านเพื่อท่านผู้ชมถามมาเพื่อกันเพื่อเราจะได้รวยๆไปนำกัน ไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ยค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วย จะได้อยู่ ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็ผู้ใดสนใจครีมก็ทักมาค่ะท่านผู้ชม สนใจครีมก็ทักมาเดี๋ยวเจ๊แดงเข้าไปถามปู่ให้เนาะค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเด็ดๆกลับไป เพิ่นบ่เคยบอกไผเด้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงเข้ามามีเพิ่นบอกเจ๊แดงคนแรกถือว่าโชคดีดวงดีค่ะท่านผู้ชม ไปฟังนำกันว่าสิได้ตัวใด เจ๊แดงก็มาหา ไอ้ ดอกกระเจียวไปปลูกวัดป่าพุทธรักษาค่ะท่านผู้ชมเอาตามไปนำกันว่าปู่สิให้ตัวใด
เขามาคุยกันอยู่จังสิแม่นบ่แม่น
ตอนหมด
บอกกันพ่อนาคงวดนั้นมาคุยกัน40กับ80มันเป็นผีเอาเว้าเนาะมันก็ออก70กับ30
ฮะ ตอนนั้น
โทรบอกพี่น้องดอกเขาโทรมาถามเพื่อนบ่บอกกันดอก
อ๋อค่ะ
ว่าถึงหวยออก70กับ30พุ่นนะ
อ๋อบอก
มันคุยกันว่า80กับ40สองคนมาเถียงกันนะ
อ๋อ
สองมาคุยกันน้องป้อม
มันเลยออก70บ่ค่ะ
มันดอกมันลดมันเป็น70กับ30ก็ถือว่าถึง ที่บอกมันคนบอกขึ้นเพราะว่าใช้ตำรา
อ๋อ บัดนี้งวดนี้เด้ค่ะปู่
เหมือนคนมันตายมาเว้า
อืม คนตายมาเว้า
นั่นหวยออกแล้วหวยตัวเก่ามัน17กับ91ว่า
ฮะ
17 กับ91 ว่าซั่นมันว่า
โอ้ บ่อุ๊ย91คนก็ซื้อหลาย17 ก็
แต่ว่า มันหวยหมดคนละออกแล้วว่าซั่น ออกตัวเก่านั่นของบอกมันนะ
อ๋อ อุ๊ย
ออก17ก็เป็น91ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าคนท่านตายนี่บอก
อ๋อ
คนตามคนนี่ละ
เขามาเว้ากันในฝันบ่ปู่
เออ
อืม
มันห้องมันคุยกันมาก ว่าหวยออกตัวเก่าตัวเก่าว่าซั่นตัวเก่าตัวเก่ามัน61พุ่นนะมัน ตื่นขึ้นมามัน17อยู่
อ๋อ โอ้มากัด
ไม่ส่วนแหละเขามาคุยกันนี่
นะคะ
ไม่ค่อย มีทุงหวัดดอก
อ๋อ
ปีนึงสองปีนึงที่มามีเกียร์สองเกียร์
ปีหนึ่งจึงมาเที่ยหนึ่งติค่ะปู่
มันจะคิดจากสารใจไม่ห่วย ต่อกัน ค่า30งวดเลย
ไว้จะออกตัวเก้าติ อ๋อ ตัวเก้า17กับ91ติค่ะ แล้วก็อัน ปู่ว่า
ตามตัวก็หาใส่เอาตัว
สามตัวหาแซว
แล้วผู้ชายกลางคนเรากันเอาหาใส่หา1 7ไปแล้ว
หา17กับตัวเก้าแล้วปู่ <laughs> หา17กับตัวเก้าเนี่ย อ๋อ
นะเพิ่นเตยมาอ่อนไก่ปลายนี่นะ ไปปล่อยวัดจันทร์ก่อนนะ
มันไปคั่วเลขอันห้างพระ
มันไปลงทุ่งนาเขา
เอานี้แต่นึงมันเป็นก็เลขห้างพระเข้าเจ้า
วัดกาญจันทร์ก่อนอยู่ไสไปกี่
ฉันบอกไปปล่อยไว้ทุ่งนานั่น
จากไก่ตัวเดียวนี่เอามาเป็นมูลกยุ่งมาหานเอาไก่แม่มา
อ๋อ
บอกไก่เทคมาสองตัวเสือไก่แม่มาทั้งตัวหนึ่งเหมือนกันมู
อืม
แพ้เนี่ยก็แม่นึงแบบ10 กว่ามันน้ำเลี้ยง
โอ้ เดี๋ยวสิมาเอาดอกเอาไปปล่อยไว้เถียงนาเอาไปบักลายจะมาดมที่แม่
เดี๋ยวมาหาเงินเขาจะโทษบอกเขาเตือนมาเอาดอกเขาจะเฮ็ดคอกง่ายเกียร์มันแล้วก็เอาที่เดียว
ไป
ลาบปูกันจัน
เลยนะ
มีคอกอยู่หันเฮ็ดคอกไว้แล้ว
บอกเขาจะเฮ็ดคอกง่ายเกียร์ตัวเดียวแล้วก็ปิดประตูจับ
ลาบปูก่อนจันกันท่านผู้ชม
โอ้
เอามันเลยนะเอาหนีหมดเลย
เบอร์โทรมันมีอยู่บ่อยู่นี่
บ่แล้ว
เบอร์โทรมาเตยไหม
กดของมันไข่นี่นะ
เบอร์หยัง
ท่านยายบอกของกันตายดี
ค่ะ
098ทั้งไก่เนาะ
โทรศัพท์
098 598เนาะ
เอาไว้ก่อนได้ไหมนก
0985787859
เดี๋ยวก็ไปเอาโทรศัพท์กันสั่น
โทรศัพท์มา ได้เลขแล้วก็สิด้าเมียนั่นล่ะปู ตัวเก่าติ17
17หาใส่เอาเจ้ายังใส่ตัว
กันหาเอาหาใส่กะ กันเอาหาใส่กะตัวเก่าแล้วมันออกหา17 งวดนั้นเนาะ
ตัวกล้องก็ออกนั่น ฟ้อมมั่งที่แล้ว
1 517ข้างบนบัดนี้17ก็มาออกข้างล่างว่าหั่น
วันนี้เป็นสถานการณ์วุ่นวาย
ว่าตัวเก่านี่
นี่บ่
ค่ะ
ได้ไปไหน
089
ที่
ถาม
อยู่บ้านขาม18กับ19ว่าซั่นเขาซื้อกันหลายหลาย
18กับ 19ติ อุ้ยบ่ได้ยินว่า18 ดอกมีแต่ว่า17กับ91
มากเลย
บ่อันบ้านขาม
หลาย
ขาม
หั่นล่ะ18มาจากไสอีก
จากโตตรงมัน18
บ่
นอกนั้นก็19กับ17
อืม10โอ้
โตตรงมัน 18
19กับ ตัวตรง18
เขาซื้อกันหลาย
โอ้ อยู่คีบข่อยลงมีแต่18กับ7หลายเด้อ
เพิ่นบอกเอา 3 4 สอบมันจะเอาจักสอบ
อ๋อ
ฮะ
เอาสอง
เอาสอง
ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อเพิ่นบอกข่อยออกไปโลด3 สอบ4 สอบ
18 เพิ่นว่า
เราบ่เอาดอกเอาซ้ำนั่นละ
ปูนี่เพิ่นให้17กับ 1กับ
เดี๋ยวเพิ่นก็เผาไหม
เพิ่นบ่ได้เผาอยู่มา
91 หาตัวใส่สามตัว
พญานาคมาเผา
อืม
นาคอยู่หั่นล่ะ
บ่เอาเทียนเนาะไหม
เพิ่นว่าคันอยากได้ก็โทรมาซะก่อนจัก2มื้อจังมาเอาแม่ออกเพิ่นจับไปให้เฮ็ดสังฆทานอยู่นั่นล่ะทุกมื้อกัน
โอ้บ่แม่น
มันมีบุญอีหลีคือเพิ่นว่า
มันก็สิมีตัว
เพิ่นว่าตัวใดก็
17
17
17กับ91หาตัวใส่สามตัวเอาหาใส่เพิ่นว่า
เอาตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้าโลด
เขามาเขาคุยกันดิเพิ่นว่าเขาคุยกัน
เพิ่นว่าเขาคุยกันมา
อืม
เพิ่นบ่ค่อยบอกให้ดิ
เขาคุยกันมา
ตัวใดก็ ข่อยนี่ล่ะบอกว่าอันบอกเลขเจ๊แดงเพิ่นแหน่อันปู่ว่าซั่นเพิ่นอยากได้เลขเพิ่นเป็นคนมักเลขเขาวาง
เพิ่นบ่ค่อย
เพิ่นก็เลยเข้าไปนั่งเพิ่นก็เลยเข้าไป
ประกอบบรรดาเด้
17 ซื้อไว้หลายแล้วแต่ว่า 91น่ะ
17กับ 19บ่เพิ่นบอก
เออแต่ว่า91บ่ทันได้ซื้อมา
มันเข้ากันเลยแม่นบ่
แต่ว่า 17มันเข้ากันหลายอาจารย์เด้
แสดงว่า
สิบ่เข้าอยู่บ่
เข้าหลายอาจารย์
เขาบอก
เลขแม่น้ำหนึ่งก็มาแล้วบ่
เขาจะปลูกหยังเงินงุ่มอยู่นี่
โอ้ยจากถ้ากูยังสงสัยกูยังอยากย่างลงไปถามหุ่น
ปลูกบ่เขียบ
ฮะ
บ่แม่นเขาไม่เย็นบ่
สิแม่น
ปลูกบ่เขียบ
มันไม่เย็นนั่นล่ะ
มันรู้ดูสิตาย
นี่ของแม่เย็นบ่มีปลาบักเคียนนี่แหม
หาแต่แนวมาปลูก อืม เขาเจ้าปลูกกล้วย
กล้วยแซมทุเรียนตัวนั้น
ดินเขาเจ้าดีดินเขาเจ้างามเขาเจ้าต้องปลูกทุเรียน
ดินมันปูของเขาเจ้า
เขาเจ้าปลูกทุเรียนแล้วก็เอากล้วยมาแซมมันจั่งสิมีน้ำเพราะทุเรียนชอบน้ำ ขาดน้ำบ่ได้เดะทุเรียน
บ่แล้ว
ขาดน้ำบ่เป็นหน่วยเดะ เจ้ามีน้ำบาดาลบ่ต้องรดตลอด มีหนองน้ำปั่นน้ำขึ้นมารด
18ตัวตรงมัน18
จะได้กิน
19แล้วก็17ลดลงมาส่วนมากสิลดก็
บ่
เฮียนแถวนี้มีแต่หลังงามเว้ย
อ๋อเขาเจ้าถูกทุกงวดบ่
ถูก
ป๊าดพาไปหานี่แม่นหยังเซียนดัง
เดี๋ยวนี้เขาถือ เดี๋ยวนี้เขาซื้อหลายซ้ำผู้ซื้อ
ๆบ่ ซื้อหลายเป็นหลายแสนเป็นล้าน
วาสนาเฮาบ่ถึงเขานี่แหล้ว
อ๋อ
วาสนาเฮามีแต่เงินหมื่นเงินพันอยู่นี่
คันไปซื้อนำเขาหั้นบ่ถูกบ่
ซื้อเป็นร้อยไปทางอื่นคือตาบางหนึ่งบอกเขาซื้อ59
อืม
กับข่อยไปฝันอันนั้นฝันว่าผู้น้องไปบอกเขา60มันละออก61
อืม ออก61บ่ซื้อขึ้นซื้อลงเลย
ซื้อแล้วผู้ตู้จอมมันฝันว่าผู้ตื้อเตยตายเขายังนำหลาย 60เอาผู้ชายตายมันเป็น6กับ0อีลั่นว่าเมื่อคืนฝันเห็นอีลั่น
อืม อืม
จะเป็นอิหยังล่ะ
สักละเด้อ
มากเลยเนาะ
อายุเพิ่นเท่าใด
ก็ลักนั่นเขาลักตากเอาสิ้นก็ไปตาก
อืม
ว่าอยากสิ้นหมูก็ต้มใส่หมูอ่อน บอกสีเฮ็ดไปอยู่
งวดก่อนเขาเจ้าถูกบ่ลุงเตย
ซื้อ
ถูก
มาหลายงวดแล้ว
ถูกมาหลายงวดแล้ว
เขาสามงวดแล้ว
อ่า 18กับ19
18 19กับ17ขึ้นกับลง
กับ 17
ตัวตรงมัน18
ตัวตรง18อ๋อตัวตรง18แต่ว่าเขาเจ้าซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลง อ๋อ มัน
แต่บอกซื้อๆเด้อหมอเฮาบ่มักเลข
18บ่ได้ซื้อแล้ว
เลยว่าเฮาบ่มักเลข
อืม 17เขาจะอาจารย์ไหนก็ฟันธง17เด้ ปู่สำนักสงฆ์บ้านขาวนี่ก็17ปู่38บ้านนาทอนนี่ก็17คือกันเด้ตรงกันหลายเจ้า
นะ ไอ้ผู้จำเพี้ยนนี่ว่าไง
17เอ้ยกับเป็น91
อ๋อตัวเดียวกันเนาะ
แม่นตัวเดียวกันหลายหม่อง
เราว่าเขามาเขาเว้ากันบ่
เขามาคุยกันเออ เขาคุยกัน
เพิ่นว่าเขาคุยแต่ที่ตะเกียว่าจังไดก่อน
ตะกี้อันเขาคุยกันว่า 70กับ30มันออก70บ่เขาค่อย
ออก 30 มันก็ออก30กับ17นั่นแหละ
เออ30กับแม่น ก็ถูกอยู่เพิ่นว่าลดแต้มหนึ่ง
เพิ่นบ่ใครบอก
เพิ่นบ่ใครบอกมันบ่
อืม
บ่ค่อยบอกเพิ่นด่าครับ
โอ้บัดเที่ยนี่เพิ่นคือถ้าให้เฮาอะ
คือวาสนา
<laughs> ไปเข้าไป
ตรงกัน
ข้อยก็ไปนั่งอยู่หันเขาไปกราบเพิ่นเนาะแต่ข้อยเคยมา
กราบเพิ่น เพิ่นย่างเข้าไปถามเลขเพิ่นก็ เลขก็บอกไปก็ซ้ำตัวนั่นแหล้วเพิ่นว่าเนี่ย
ถ้าข้อยมาดูๆข้อยบ่ถามเพิ่นเดะ
ตัวก็สิตัวเบิดประเทศนี่ตัวคนอื่นก็สิตัวนำกันตัวผู้นั้นก็ให้มาผู้นี้ก็ให้มามันบ่ถือก็ซ้ำตัวตัวปู่หั่นดอกก็เลยไปกราบเพิ่น
<chuckles>
เพิ่นก็เลยให้
เอาลองเบิ่ง
เพิ่นก็เลยบอก
สิลองอยู่ดอกจัก10ตัวอยู่ดอก
ลองมึงไง
ถ้ามันถือจังสมทบมาถวายเพิ่นเนาะ
เนาะแม่นๆก็ซื้อไว้หลายแล้วล่ะ17นั่นน่ะ ซื้อมื้อเช้านี่ก็เพิ่มอีก
เลขมันมาแต่ไสล่ะเดี๋ยวก็ยังมีแต่71กับ 19แม่นเลขอีน้ำหนึ่งบ่
จาก เลขบ่ของปู่38งวดก่อนเพิ่นบอกข่อย69ตัวเดียว
อืม
มื้อเช้านี่เอ้ยมื้อวานนี่07กับ17สองตัวแค่นั้นซื้อน่ะ
อืม
ท้าย7มันบอกว่าซื้อโลด
เจ็ดเจ็ดมาแรง
ข้างล่างข้างล่างท้าย7โลดตัวเดียว
อืม
เออ17 07นี่เพิ่นว่า
มันบ่ธรรมดาเดะอีลันมันบอกเลขข้อยพร้อมแต่ข้อยจำบ่ได้
เลขสูตร บัดนี้
เมียขึ้นมาจำบ่ได้
ของปู่สำนักสงฆ์นี่เลขฝัน ฝันขาวน่ะเลขฝัน มาเข้ากันพอดีเนาะ ซื้อลองเบิ่งตัวเพิ่นบอกทั้งที่เด้เพิ่นบ่เคยบอกไผแม่นบ่
อืม บ่
บ่บอกเลยว่าบ่เอ่ยจักเที่ยเรื่องนี้
อ๋อ อ๋อ ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินแล้วเนาะที่เฮาคุยกันเนาะว่าเพิ่นได้มาตัวใดเพิ่นได้มา18เขาก็ซื้อขึ้นซื้อลง17กับ19ซึ่งตรงกันกับเลขปู่เนาะค่ะขอให้ท่านถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ